สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับช่องหอยจูบถลาตนอีกแล้วครับกับจ่าสารครับมื้อนี้เฮา อาสิมา ขุดมันปังครับปีนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งมันปังนำกันครับมันห้าเดือนว่ามันสิเป็นจังไดครับ เฮาสิติดตามแต่ขั้นตอนแรกจนถึง ขนส่งโรงงานเลยครับว่าราคานะครับว่าสิเป็นจังไดราคามันปังมันเฮาสิเป็นจังไดหัวใหญ่บ่ วิธีการเฮ็ดจังไดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องมันห้าเดือนครับ มันห้าเดือนของผมนี่พันนี่เป็นพันแปดเก้าครับผมมาปลูกไว้ นะครับ หัวกับบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับเกือบซ้ำแขนนี่แหละพี่น้องซ้ำแขนเล็กน้อยประมาณ เอ่อห้าหกปีนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิได้ยาวครับพี่น้องครับ ความยาวนี่ ถ้าว่าเป็นคืบนะครับพี่น้อง ประมาณหนึ่งคืบสองคืบสามคืบประมาณสี่คืบแล้วพี่น้องครับ ความยาวมันประมาณหกสิบถึงแปดสิบเซน ครับความยาวหัวน้อยหัวใหญ่แล้วแต่ครับปรับบนกันไปครับพี่น้องครับ ขึ้นมันครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากที่เขาขุดเขาตัด เอาหัวขึ้นแล้วครับนี่ครับ มันปังครับพี่น้องมันปัง ราคาก็ปังปังครับ โอ้ย ห้าเดือนครับพี่น้องนี่ มันห้าเดือนครับ ให้นี่ก็สิประมาณสองไร่นี่แหละพี่น้อง ใกล้สิเต็มรถแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนขนส่งโรงงานครับพี่น้องครับ น้ำหนักแรกเขาครับนี่ครับมาถึงลานมันแล้วครับ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ น้ำหนักแรกเขาครับเดี๋ยวพอตอนลงมันแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าน้ำหนักมันจะเหลือหลายมันไดครับ น้ำหนักขาออกครับพี่น้อง